เป็นยังไงบ้างครับ ในการปรับเปลี่ยน <coughs> โฆษณาในสตรีมหรือในคลิปยาวที่เพื่อนๆหลายๆคนที่ ยังไม่เข้าใจหรือว่าฟังจากครีเอเตอร์หลายๆท่านว่า มันเป็นอย่างนี้นะมันปรับเปลี่ยนเราต้อง พัฒนาในจุดนี้นะครับเราต้องปรับเปลี่ยนในคลิปของเราให้มันมีคุณภาพมากขึ้นโดยเช่นกันนะครับหลายๆคนถอดใจกลับไป ทำ <coughs> ในคลิปสั้นดีกว่าไหมนะครับมันหลายๆปัจจัยฉะนั้นแล้วคือผมอยากให้เพื่อนๆรู้ว่าการสร้าง ในคลิปออนไลน์เนี่ยบนโลกออนไลน์หรือสร้างเงินในโลกออนไลน์เนี่ย มันต้องใช้หลายๆอย่างและปัจจัยพร้อมกันครับถึงจะ นำพาเราไปสู่ความสำเร็จได้ฉะนั้นแล้วคือผมอยากให้เพื่อนๆตั้งใจนะครับไม่ว่าเราจะ ติดเหลืองนะครับเปิดเพจ เพจไม่เข้าเกณฑ์นะครับหรือว่า user ไม่เข้าเกณฑ์เนี่ยมันเกิดจากอะไร ใช่ไหมครับคือบางคนเปิดเพจใหม่ นะครับในกรณีที่โปรไฟล์มันมันแก้ไขไม่ได้ไง นะครับคือมันสะสม นะครับในกิจกรรมที่ เราเปิด Facebook มาหลายๆปีเนี่ย นะครับมันแก้ไขไม่ได้ ก็งั้นก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็เปิดไว้ไม่เป็นไรบางคนต้องปิดโหมดมืออาชีพดีไหม ไม่จำเป็นต้องปิดก็ได้เผื่อวันหนึ่งคือ คือถ้าเราลบคลิปออกมันหายอ่ะสมมตินะครับมันก็จะกลับมาเป็นปกติเราก็เปิดสร้างรายได้ได้เช่นกันแต่บางคนคือ นะครับ คืออยากเพิ่มเพื่อนนะครับคือลิมิตของโปรไฟล์นั้นก็คือ ห้าพัน คนนะครับแต่เราไปลบหมายถึงว่าลบเพื่อนนะไม่ใช่ผู้ติดตามนะนะครับลบออกได้ไหมได้ นะครับนั่นนั่นแหละคือฉะนั้นแล้วคือ คือไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับ ในการสร้าง บนโลกออนไลน์เนี่ยแพลตฟอร์มของ Facebook เนี่ยนะครับเราต้องใช้เวลานะครับในการเรียนรู้และก็เข้าใจนะครับเพื่อนๆมันเป็นอย่างนี้นะครับแต่ใน อี พี นี้ผมจะมาแนะนำนะครับหลายๆอย่างหลายๆข้อว่า มันคืออะไรและเราจะปรับใช้ยังไงตั้งแต่วันที่สี่มาเนี่ย นะครับคือเขาเข้มข้นมากนะครับใน การสร้างรายได้ของ Facebook นะครับว่าโฆษณามันจะเข้ายังไงนะครับแล้วก็กฎเกณฑ์มันจะเข้ายังไงมันจะตรงเกณฑ์ของ Facebook ที่เขากำหนดไหม และฉันทำคลิปที่มีคุณภาพมากที่สุดอะแต่ทำไมมันโฆษณามันเข้าน้อย แล้วก็และที่ในในยอดวิวมันเยอะเป็นแสนเป็นหมื่นเป็นพันอย่างเงี้ยทำไมมันเหรียญมันขึ้นน้อยมันเกิดจากสาเหตุอะไรฉะนั้นแล้วคือวันนี้แหละผมจะมาแนะนำฟังเป็นแนวทางนะครับแล้วก็ไปปฏิบัตินะครับไม่ไม่ใช่ว่าไม่ผิดนะนะครับว่าคือทุกคนน่ะผมแนะนำก่อนว่าถ้าเราจะรับความรู้จากแหล่งอื่นมาหรือครีเอเตอร์หลายๆคนน่ะเราต้องฟังเป็นแนวทางนะครับอย่าไปบอกว่าว่าคนนี้แนะนำผิดคนนั้นแนะนำผิดคือทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องเข้าใจว่ามันคือคอนเทนต์ อ่าอันไหนถูกเราก็นำปรับมาใช้อันไหนผิดเราก็ ไม่ต้องไปแย้งเขาก็ได้อะแค่เราฟังหรือเราจะรับรู้ไม่รู้ก็แล้วแต่เราเราพิจารณาเรานั้นแล้วคือสิ่งสำคัญเราต้องมาปรับใช้ในช่องเราให้มากที่สุดว่า มันจะเกิดผลในช่องเรามากที่สุด นะครับไม่ว่าคุณจะไปคอมเมนต์หรือไปทักทายเพื่อนๆนะนะครับไปคอมเมนต์ใน ในฟีดหรือวิดีโอคนอื่นใน ในวิดีโอคนอื่นที่มียอดวิวสูงๆมีการคอมเมนต์เยอะๆสุดท้ายนะครับเราก็ต้องกลับมาที่จุดเริ่มต้นของโพสต์แล้วก็ วิดีโอในฟีดเรามากที่สุดนะครับเพื่อนๆมันเป็นอย่างนั้นนะ